สวัสดีค่ะ ป้าเปิ้ล Story วันนี้นะคะ ก็จะพามาเยี่ยมชมพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนับเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรธนบุรี ผู้มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างเหลือล้นนะคะ ต่อชาติไทย ดังนั้นจึงได้มีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์และพระบรมราชานุสรณ์รำลึกถึงพระองค์ขึ้นค่ะ เรามาเที่ยวนะคะ พระบรมราชานุสาวรีย์ณ วงเวียนใหญ่ กรุงเทพมหานครนะคะ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ตามที่กล่าวมาแล้ว ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้พร้อมใจกัน สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ประดิษฐานณ วงเวียนใหญ่เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีคณบดีประติมากรรมเมื่อสมัยนั้นนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นผู้ออกแบบค่ะ ทางราชการได้ประกอบพระราชพิธีเปิดและถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์ครั้งแรก เมื่อวันที่ 17 เมษายน พศ 2497 และในวันที่ 28 ธันวาคม 2497 จึงมีรัฐพิธีเปิดเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินการวางพวงมาลา ถวายราชการะเป็นประจำทุกปีค่ะ ต่อมาทางราชการจึงกำหนดให้วันที่ 28 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสวยราชปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ไทย เป็นวันถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าที่ประดิษฐานอยู่นี้ก็คือเป็นวงเวียนค่ะ จะเป็นเส้นทางที่ รถนะคะผ่านไปหลายเส้นทางมากเลยนะคะ สามารถที่จะไปทางสำเหร่ไปตลาดพลูไปสี่แยกบ้านแขก แล้วก็จะไปถนนลาดหญ้าด้วยนะคะ ใครที่จะไป ไอคอนสยามนะคะ ก็มาทางนี้แล้วก็ไปทางถนนลาดหญ้าได้เลยค่ะ ส่วนใครที่จะไปถนนสาทรสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ก็สามารถที่จะไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วสามารถที่จะแยกไปที่ สามแยกท่าพระนะคะ เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้า MRT ท่าพระได้อีกด้วยค่ะ วงเวียนใหญ่ก็ถือว่าเป็นเมืองเก่านะคะ เพราะเดิมเคยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ เรียกว่า ธนบุรีค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็รวมกันนะคะ ระหว่างกรุงเทพมหานครกับธนบุรีรวมเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ ป้าเปิ้ลเองก็เป็นคนเกิดที่ธนบุรีนะคะ เป็นลูกฝั่งธน เป็นลูกหลานสมเด็จพระเจ้าตากสินเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็ได้แวะเวียนมาที่วงเวียนใหญ่ ถือว่าได้มาที่บ้านเกิดเมื่อสมัยเด็กๆเลยนะคะ ป้าเปิ้ลก็แวะมาที่ตลาดมาซื้อขนม มารำลึกถึงวันเก่าๆที่เราเคยได้อยู่ฝั่งธนบุรีค่ะ เมืองเก่าแต่ว่าก็มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามดีนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังเป็น ที่ ขึ้นรถไฟสายเก่าด้วยนะคะ ก็คือรถไฟสายวงเวียนใหญ่ค่ะ สามารถที่จะเดินทางไปมหาชัยได้นะคะ ป้าเปิ้ลวันนี้ก็ดีใจนะคะ ที่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยว อนุสรณ์สถานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ครั้งต่อไปป้าเปิ้ลจะพาไปเที่ยวที่ไหน ขอเชิญชวนเพื่อนๆติดตามรับชมกันนะคะ ชอบคลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้าเปิ้ล Story ด้วยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ